สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาจาก บ้านมงไมโครเวฟนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงเรียนบ้านห้วยมะเขือส้มนะครับ ตอนนี้เรามาเราจะมาดูบ้านอะไรอ่ะ ที่เขาบอกว่าบ้านรวมไทยอะไรเนี่ยนั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดินทางผ่านหมู่บ้านอะไรป่าแปลกป่าแปลกผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เป็นบ้านชนเผ่ามงเหมือนกันนะครับ ผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในซิว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแถว อะไรอ่ะปางอุ๋งอะไรแถวนั้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่า เจอจะมีอะไรน่าดูน่าชมเปล่านะครับ เพราะผมก็ไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไร เอ่อ น่าดูหรือเปล่าเพราะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะนะครับพวกผมก็เลยตาม เข้ามาด้วย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้พวกผมก็จะเข้าไป บ้านรักไทยด้วยนะครับ วันนี้เลยวรวิทย์ตามมาถึงแล้ว วรวิทย์น่าจะเปิดคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะครับผม วันนี้เลยรถผมนะครับ ให้วรวิทย์นำไปค่อยตามไปว่ามีอะไร น่าดูบ้างนะครับ ข้างใน โอ้มีตึก ตึกหรือว่าหลังคาอะไรสวยๆอยู่นู่นด้วย หลังจากเลยหมู่บ้านมานะครับเราก็ รู้สึกว่าจะเป็นทางเข้าป่านะครับ แต่ทางเป็นลาดยางก็ยังดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าหมู่บ้านข้างในเป็นยังไงกัน เห็นรถนักท่องเที่ยวออกมากันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะทางมันจะโค้งๆแบบนี้ด้วย เราก็มาถึงบ้านรวมไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนด้วย เราไปดูข้างในซิว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง โอ้นักท่องเที่ยวก็เต็มเลย ดูข้างบนนะครับน่าจะมีสระน้ำที่สวยงามอยู่เมื่อกี้ส่องไปเห็นนะครับ โอ้ยวรวิทย์ไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็ดับรถอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเดินไปหาวรวิทย์กันว่า วรวิทย์ อยู่ตรงไหนนะครับเมื่อกี้โทรติดต่อแล้วน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ไปดูกัน โอเคตอนนี้นะครับวรวิทย์กับผมผมก็เจอวรวิทย์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะครับนี่เลยบริเวณรอบๆ ก็ตอนนี้นะครับก็วรวิทย์กับผมก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วรวิทย์เดินไปที่รถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากที่นี่กันก็ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรครับน่าน่าจะมา ถ้าจะมาก็มาขึ้นเรือนะครับมาขี่นั่งเรือเล่นคนละร้อย เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่าสองคนนะครับร้อยห้าสิบ ขี่ได้ประมาณยี่สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีนี่แหละครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็มาถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไร <laughs> น่าเที่ยวหรือว่าอะไรมากมาย ก็คนส่วนมากก็มานั่งเรือแล้วก็มา เช็คอินแถวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมกับวรวิทย์ก็ เดินทางกลับไปบ้านรักไทยนะครับว่า บ้านรักไทยเนี่ยมีอะไรให้น่า ดูน่าถ่ายรูปหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเที่ยวชิวๆนะครับมัน ไม่มีอะไรทำ ก็มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนสัก สี่ห้า วันนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับผมมาถึงตรงที่จอดรถตรงนู้นก็ไม่เห็นวรวิทย์นะครับผมก็เลยมาโทรหาวรวิทย์ตอนนี้วรวิทย์ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยววรวิทย์กับผมเนี่ย ไปบ้านอะไรนะวรวิทย์
บ้านอะไรไม่รู้เป็นของชาวไตอยู่ประเทศพม่า
อ๋อเขตพม่าเหรอ
ข้ามเขาไปอืมใช่
อ๋อต้องใช้พาสปอร์ตอะไรพวกนี้ไหม
เราอยู่ใกล้ๆนี่ น่าจะไม่ใช้นะลองไปดูนะน่าจะไปได้อืม
<laughs> อ๋อลองไปดูใช่ไหม โอเคเดี๋ยววรวิทย์เดี๋ยวผมลองขับรถไปดูก่อนนะครับว่า
อืม
เอ่อเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวถ้าเที่ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพวกผมค่อยกลับมาเที่ยวตรงบ้านรักไทยนี้แล้วกัน
อืม
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วจะไปไหนค่อยว่ากันต่อนะครับในวันนี้ ในวันนี้น่าจะไปไม่ถึงไหนอ่ะน่าจะอยู่แถวนี้แหละ <laughs> โอเคไปกันเลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการอะไรสักอย่าง
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never
เมื่อกี้วรวิทย์กับผมไปถามพลทหารที่เฝ้าอยู่อยู่นะครับเขาบอกว่ายังไม่เปิดให้ข้ามนะครับเพราะว่า น่าจะเรื่อง สงครามเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่บ้านรักไทยกันดีกว่านะครับ โอเคไปกันต่อเลย <laughs> ผมก็มาใกล้ๆครับจากบ้านรักไทยมาตรงนี้แค่ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ กิโล ไม่เป็นไรครับไม่ได้ข้ามก็ไม่เป็นไร ความปลอดภัยของวรวิทย์กับผม ไปบ้านรักไทยกันดีกว่า
Laugh so loud as the hours.
ชาเขียวหนึ่ง
ตอนนี้วรวิทย์
ร้อนหรือเย็นหมดเย็นมั่ง
ซื้อ เย็นเย็นเย็น
ชาเขียวเย็นสองเลยละกันครับ
ซื้อชาเขียวเย็น จุดนี้แล้วเนาะ
อ๋อ
เราเดี๋ยวค่อยไปเนาะ
ดื่มน้ำชาเย็น
หรือว่าไง โอเค ดื่มน้ำชากันก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยไปฝั่งนู้นไปเที่ยวฝั่งนู้นด้วย ก็มานั่งกินตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ชามาแล้วนะครับนี่เลย ชาเขียวฟองนมนุ่มๆนะครับ ลาเต้ทีทีลาเต้ โอ้ชื่นหวานเจี๊ยบอะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับดูชาอูหลงครับเขาบอกชาอูหลง ชาอูหลงนะครับชาอูหลง ไม่ใช่ชาอูหลงอูหลง เลยโหน่าจะหอมน่าดู กินชาเขียวเสร็จก็กินชาอูหลงต่อ ตอนนี้วรวิทย์ชิมชาอูหลงอยู่
ร้อนมาก
ร้อนใช่ไหม
ใส่ในนี้ป่ะหรือว่าเขากินอย่างนั้น
กินอย่างนั้นแหละกินร้อนๆชาเข้าไปใครกินเย็นอ่ะ
กันนี้อ่ะ ร้อนเกินรอแป๊บนึงครับ
เดี๋ยว โหร้อนเกินนะวรวิทย์บอก แต่ชาเย็นวรวิทย์กินหมดละชาเขียว นี่โหดูอย่างนี้จะร้อนนะครับ
ก็กินเย็นเสร็จกินร้อนต่อเลย <laughs> แต่แก้วเขาหนาดีนะไม่ร้อนเลย
อืม น้ำมันอยู่ข้างในไง
อืม
แก้วไอ้ที่จับอยู่ข้างนอกไง
อ๋อมันสองชั้นเหรอ
อืมใช่
เออว่ะสองชั้นเออ
มันว่าง มันก็แค่เป็นศิลปะของคนทำแก้ว ส่วนรอบๆนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่วรวิทย์กับผมนั่งชิมกาแฟเออนั่งชิมชาเขียวอยู่นะครับ นี่เลยมีเรือมีที่พักอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะเลย เดี๋ยวพวกผมจะลองเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเลยนูน อาจจะมีของขายเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคนะครับตอนนี้ผมกับวรวิทย์ก็กินชาเสร็จนั่ง ฝั่งนี้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปฝั่งนู้นกันนะครับนู่นเลย ว่ามีอะไรน่าดูบ้าง ตอนที่ผมมาก็จอดนู่นนะครับแต่ไม่ได้ลงไปดูอะไรเลย ก็หลังจากดูเสร็จเนี่ยพวกผมก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหนยังไม่รู้เลยนะครับ ไปยังไงไปเรื่อยๆอ๋อวรวิทย์
ไปแล้วก็เดินกลับแค่นี้แหละตลาดก็มีแค่นั้นแหละ
วรวิทย์บอกว่า วรวิทย์เป็นไกด์นะครับวันนี้แต่ให้ผมเดินนำหน้าเดินไปแล้วก็เดินกลับนะครับ เดินให้ทุกคนดูอย่างเดียว นะครับบรรยากาศ ร้านขายของอยู่ฝั่งฟากฝั่ง ก็ไม่ไกลมากนะครับประมาณร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรนิดๆครับก็ตอนนี้วรวิทย์กับผมก็เดินไปสุดแล้วก็เดินกลับมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแต่ของฝากเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลย พวกขนมขบเคี้ยวของหวานอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็บ้านรักไทยก็น่าจะแค่นี้แหละครับก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูละ ครับส่วนมากก็เป็นพวกของฝากอะไรต่างๆ ไปซื้ออะไรไปฝากเมียเหรอ
โอ้ไม่ซื้อละ
เหรอ
อืม
เดี๋ยววันหน้าวรวิทย์ค่อยพาเมียมานะครับวรวิทย์บอก ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบง่ายๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าวรวิทย์ผมแค่มา เที่ยวแป๊บเดียวก็กลับเอง ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่วรวิทย์กับผมจะมาเที่ยวที่ แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ยังไปต่ออีกที่นึงหลายที่นะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ ขอลาตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างนะครับ หลังจากนี้ไป ก็ไปเจอกันที่บ้านผมเลยแล้วกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม วรวิทย์รอแล้ว รอจะกลับแล้วนะครับ คิดถึงเมียแย่แล้ว